สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ มาเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ Bee ก็พามากินอันนี้เลยค่ะ นี่ หอยเชอรี่สีทองนะคะ หือหอยเป๋าฮื้อเมืองไทยนะ เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น มันมีความกรุบกรุบคือหอยเป๋าฮื้อเลยค่ะ แล้วก็หวาน เนื้อเขาสิหวานนะคะ นี่ น้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ ราดไปจั่งซี้เลยนะคะ มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอาชิ้นนี้ก่อนเลย อืม นี่ค่ะพี่น้อง เลี้ยงเองเด้อค่ะ เป็นหอยเชอรี่ที่เลี้ยงในอันบ่อ เลี้ยงในกระชังเด้อค่ะนี่ อืม กรุบกรุบ สุดยอดเลยค่ะ น้ำจิ้มแซ่บแห้ง อืม นะคะ ไข่เพิ่น เข้าปากเลย อืม แซ่บ บ่เหนียวค่ะ กรุบกรุบ อืม นี่เลยค่ะพี่น้อง สิเลย อืม ว้า อืม อืม กินกับกระถินหวานๆค่ะ มีหอยเชอรี่หน้ามานำแล้วค่ะ อืม อืม นี่ค่ะพี่น้อง อืม หอยเชอรี่หน้าเขาสิมีความ เหนียว หนึบ นิดนึง อืม แต่เชอรี่สีทองอะค่ะพี่น้องเขาสิมีความกรุบกรุบบ่เหนียวค่ะ อืม นี่ เห็นบ่คะพี่น้อง อืม นี่แหละค่ะ สุดยอด อืม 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 ขออภัยในความกระถินติดแขวด้วยค่ะ อืม ฟิน ตัวใหญ่ค่ะ อันนี้ ตัวนี้ เชอรี่สีทอง เปลือกสนิมค่ะ เห็นบ่ สีเขาจะเป็นสีที่ออกน้ำตาลค่ะ นี่สีทอง เปลือกทอง เวลาต้มไปเขาก็สิเป็นสีประมาณนี้ค่ะ ว้า เผ็ดแห้งค่ะ จัดจ้านแห้งน้ำจิ้ม แซ่บ สะใจ อืม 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 กรุบกรุบ กัดถึงตรงไหนก็ขาด กินข้าวผักกระถินนะคะ หวาน สุดยอด สุดยอดแห้งค่ะ แซ่บกว่าหอยโข่ง แซ่บกว่าหอยนาอีกเด้อค่ะนี่ แซ่บอีหลี บ่ได้ตั๋วเด้อค่ะ อืม หอยเชอรี่สีทอง อยู่ฟาร์มเด้อค่ะ เฮาสิให้เขากิน หญ้าหวานค่ะ คะน้าไชยา อืม ไข่ สุดยอดเลยค่ะ แซ่บแห้ง ตัวนี้ อายุประมาณ ตัวนี้นะคะ อายุสี่เดือน ห้าเดือนเด้อค่ะ อืม ตัวใหญ่ๆนี่ เราเลี้ยงในบ่อ กระชังค่ะ ในสระ เราใส่กระชัง แล้วก็ มีเลี้ยงใน กระชังในบ้านเราใช้น้ำ ใช้น้ำบาดาลนะคะ เขาก็บ่ใหญ่ปานนี้ แต่ถ้าเอาไปเลี้ยงอยู่สระ ใส่ในกระชัง ใส่ในสระ แล้วก็ข้างนอกสระนี่มีปลาหลายค่ะ การเจริญเติบโตของเขานี่ ไวแรงแล้วก็ใหญ่แข็งแรงค่ะ มีออกซิเจน มันเป็นธรรมชาติอะค่ะ แต่เราเอาไว้ในกระชังนะคะ เวลาเก็บมันสิเก็บง่าย แล้วก็สะอาดนำ แบบว่า เขาบ่ได้ไปกินอย่างอื่นนะ เขากินแต่สิ่งที่เราให้กิน ก็มีขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เด้อค่ะ ผู้ใดสนใจก็ อินบ็อกซ์มาเลยค่ะ อืม ก่อนเราสิกินเราเอาตาออกเด้อค่ะนี่ ตาเขาอยู่หม้องนี้ จริงๆแล้ว อยู่ อยู่บ้านนะคะ ที่ Bee เลี้ยงในกระชัง Bee บ่ได้เอาตาออกเลย แต่อันนี้เลี้ยงอยู่บ่อ อยู่นา เลี้ยงในกระชังคือกัน แต่บ่รู้ว่า มีสิ่งแปลกปลอมอิหยังเข้าไปแหน่เนาะค่ะ ก็เลยต้อง ป้องกันไว้ คือเอาตาออก ผู้ใดยังบ่ทันลอง ลองเลยเด้อค่ะ แซ่บ เลี้ยงไว้กินก็ได้ค่ะ เลี้ยงไว้ขายก็ดี เป็นหอยที่มีโปรตีนหลาย เป็นอาหาร ที่มีโปรตีนหลายแรงค่ะ หอยหวาน หอยปังฮื้อเมืองไทย หอยเชอรี่สีทองนะ เนื้อเขาแบบกรุบๆเลย หวานกรุบ บ่คือกันกับ บ่คือกันกับอันนั้น หอยเชอรี่นาเด้อค่ะ แตกต่างกันแบบลิบลี่เลย นี่ อืม นี่ค่ะ พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ กินกับอันนี้ นี่นะคะ อืม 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 หวาน กินกับผักกระถินถือกันแห้งค่ะ ไม่หอมอ่ะ หอมทอด อืม อ่ะ อืม เริ่มสะอิ่มแล้วค่ะหลายโตแล้ว เก้าโต อืมอีกตัวหนึ่งค่ะสุดท้ายบ่ไหว โตเขาใหญ่แห้งค่ะ อืม สุดยอดเลยค่ะพี่น้องค่ะ ก็ลองเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องผู้ใดอยากเลี้ยงแล้วบ่มี บ่ฮู้จักว่าสิไปหา พ่อแม่พันธุ์หม้องใดก็ติดต่อเข้ามาเลยเด้อค่ะ ทางเรามีพ่อแม่พันธุ์ตัวใหญ่ๆแข็งแรงแข็งแรง ส่งให้ค่ะ สำหรับมื้อนี้ ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณหลายๆที่เบิ่งคลิป Bee จนจบนะคะบ๊ายบาย